ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์จะพามาดูมหัศจรรย์ของต้นไผ่ค่ะ นี่คือต้นไผ่พันธุ์ชางมนค่ะ ชางมนนะคะ มาดูมหัศจรรย์อย่างไรมาดูนะคะนี่นะคะ กลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจนะคะ ของบ้านจิกแดก ตำบลจิกแดก อำเภอพนมดงรักนะคะ ได้มาทำไม้ถ่านไผ่อัดแท่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็มาทำอะไรคะ ถ่านผงนะคะ นี่ ถ่านไผ่สำหรับดูดกลิ่นนะคะ แล้วก็ยังมีชาใบไผ่ค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ นี่ นี่คือ อ่า ยี่ห้อหรือแบรนด์ของ อ่า ไผ่จากพนมรุ้งรักค่ะ ซาเรนแบมบูนะคะ นำไปทำอะไรคะ นำไปปรับสภาพน้ำดูดสารพิษ ดูดซับกลิ่นสี สารแขวนลอย เพิ่มออกซิเจนในน้ำนี่ ความมหัศจรรย์นะคะ อ่าค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีอะไรคะนี่ ขุยไผ่เอาไว้ผสมนะคะ ผสมทำเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยนี่ค่ะนี่ ปุ๋ยไผ่นะคะ ก็มีส่วนผสมนะคะ นี่ค่ะ ไผ่อัดแท่งค่ะ ใช้ทำเป็นถ่านที่มีความร้อนได้อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ นี่ มหัศจรรย์จริงๆไหมคะค่ะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของถ่านไผ่อัดแท่งค่ะ สามารถนำเอาไปใช้เป็น เอ่อ เอ่อ อะไรนะคะ ดูดซับกลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะคะ หรือรถที่มีกลิ่นอับนะคะ หรือบ้านที่เรา เอ่อ ทาสีใหม่ๆ แล้วกลิ่นสีนะคะ ก็สามารถเอาไปตั้งไว้เพื่อดูดซับนะคะ กลิ่นได้นะคะนี่ผลิตภัณฑ์นะคะ ของไทย ตำตะกร้า สานตะกร้านะคะ ค่ะ แล้วก็นี่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสบู่นะคะ เป็นแชมพูนะคะ เป็น เอ่อ น้ำยาผม เอ่อ ปรับสภาพผมนะคะ นี่นะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของไผ่จริงๆค่ะ เดี๋ยววันหลังครูทัศน์จะพาไปชมสถานที่จริงนะคะ ตอนนี้เขามาออกบูธออกงาน อ่า ในการ อ่า นิทรรศการสุรินทร์สร้างสุขค่ะ ของท่านผู้ว่าสัญจรใน อ่า ปีนี้นะคะ ก็เลยได้เห็นนะคะ ความมหัศจรรย์ของไผ่จริงๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ